ทีนี้มาจนถึงมาตรการในการที่จะเยียวยาบ้างอย่างล่าสุดเนี่ยกลุ่มคนกลางคืน พี่พี่น้องที่เล่นดนตรีกลางคืนเนี่ยนะคะซึ่งกลุ่มที่ถือว่าเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบอย่างมากจากสถานการณ์โควิดจนถึงปัจจุบันนั้นบางคนอาจจะยังไม่มีงานเลยก็ได้ ตรงนี้สรุปแล้วล่าสุดเนี่ยได้มีการดำเนินการในการที่จะช่วยเหลือเยียวยาแล้วหรือยังยังไงบ้างคะ
เรียบร้อยแล้วนะครับวันนั้นท่านสมาคม กลุ่มศิลปินต่างๆหรือคนที่ทำงานกลางคืนนะครับได้เดินทางเข้ามาขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับนำโดยท่าน คุณไข่มาริวันนานะครับซึ่ง กระทรวงแรงงานก็ได้เข้าไปช่วยเหลือนะครับแล้วก็ จะเยียวยาให้นะครับ หนึ่งเดือน ห้าพัน บาทนะครับตามมาตรา สี่สิบ นะครับซึ่งตรงนี้ก็ได้ดำเนินการแล้วแต่อยู่ในระหว่างที่ทางผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยจะต้องไป นำรายชื่อต่างๆรวบรวมรายชื่อคนที่ได้รับความเดือดร้อนคนที่ทำงานคือไม่ว่าจะเป็นพนักงานเสิร์ฟอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ ทางสมาคมก็รับรองมาแล้วก็ทางรัฐบาลก็จะจ่ายเงินเยียวยาให้คนละ ห้าพัน บาทเป็นระยะหนึ่งเดือนนะครับซึ่งตรงนี้ก็ก็เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังดำเนินการอยู่นะครับครับ
ค่ะเอาล่ะทีนี้มาถึงเรื่องที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องของขวัญปีใหม่นะคะของครม.ที่มีมติออกมาเนี่ย ตอนนี้มีกี่ชิ้นหรือว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่าวันนี้ทางรัฐบาลเนี่ยก็ทุกกระทรวงทบวงกรมนะครับก็มีของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแต่ว่าผมจะยกตัวอย่างที่สำคัญสำคัญนะครับซึ่งเป็นไปตาม
ค่ะ
นโยบายและข้อสั่งการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระทรวงการคลังเองนะครับก็มีมาตรการช็อปดีมีคืนออกมานะครับซึ่งตรงนี้ ทางพี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถที่จะนำไปหักลดภาษีได้นะครับตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับซึ่งตรงนี้เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึง วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีกระทรวงการคลังก็ก็มีหลายอย่างนะครับโครงการคนละครึ่งเฟสสี่นะครับ ก็
ค่ะ
มีการรายงานในคอรอมอแล้วนะครับว่าในเดือนมีนาคมนี้ ถึงเดือนเมษายนก็จะมีโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ซึ่งโครงการคนละครึ่งเนี่ยนะฮะเป็นโครงการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนคิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นที่ ชื่นชมถูกอกถูกใจของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย
ค่ะ
เรามีพี่น้องประชาชนเข้าร่วมโครงการถึงเกือบสามสิบล้านคนนะครับเฟสสี่มาแน่นอนนะครับแล้วก็ในกระทรวงการคลังเองก็มีก็มีมาตรการทางภาษีอะไรต่างๆมากมายนะครับซึ่งตรงนี้ผมคงไม่ลงรายละเอียดนะครับและกระทรวงพลังงานเองก็มีการตรึงราคาน้ำมันดีเซลหมุนเร็วนะครับ
อืม ค่ะ
ไม่เกินสามสิบบาทนะครับถึงมีนาคมนะครับปตท.เองก็มีการตรึงราคาน้ำมันและค้าปลีกอะไรต่างๆมากมายนะครับแล้วก็มีเรื่องของคงราคาก๊าซ เอ็น จี วี นะครับที่ สิบห้าจุดห้าเก้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับในเรื่องของก๊าซหุงต้มอะไรต่างๆตรงเนี้ยก็มีก็มีออกมาเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมเชื่อว่าหลายกระทรวงนะครับก็ต้องการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็มีโครงการสลากแปดสิบบาทนะครับซึ่งก็ดำเนินการ จะเปิดสมัครนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาจนถึง ยี่สิบสี่ มกราคมตรงนี้ก็ดำเนินการอยู่นะครับในเรื่องของทางด้านการท่องเที่ยวเองนะครับท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬานะครับก็มีในเรื่องของการขยายระยะเวลาใช้สิทธิ์นะครับโครงการเที่ยวด้วยเที่ยวโครงการทัวร์เที่ยวไทยนะครับแล้วก็มีการเพิ่มห้องพักด้วยนะครับแล้วก็โครงการคมนาคมก็มีนะผมว่ามีทุกกระทรวงอุตสาหกรรมก็มีนะครับในเรื่องของ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี อะไรต่างๆเหล่านี้ ผมเชื่อว่าหลายโครงการเนี่ย พี่น้องประชาชนเนี่ยจับต้องได้นะครับไม่ได้เป็นโครงการที่เพ้อฝันหรือในฝันนะครับเป็นสิ่งที่จับต้องได้และก็ทำได้จริงๆนะครับวันนี้เนี่ยท่านนายกก็ท่านเป็นคนพูดน้อยนะครับแต่เน้นทำมากกว่านะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ผมเชื่อว่าสิ่งที่รัฐบาลได้ดำเนินการมาในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นเป็นรูปธรรมเป็นเชิงประจักษ์อย่างชัดเจนนะครับเป็นมีผลงานที่เป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วงปีใหม่เนี่ยผมคิดว่าอยากให้พี่น้องคนไทยเนี่ยได้ เที่ยวหรือว่าได้ฉลองปีใหม่กันด้วยความระมัดระวังนะครับมีความสุขอย่างสมดุลในภาวะโควิด สิบเก้า นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะฝากไปยังพี่น้องคนไทยนะครับว่าขอให้ มีความสุขในช่วงปีใหม่นะครับแล้วก็ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ฝากอวยพรปีใหม่พี่น้องคนไทยทุกคนนะครับว่าขอให้ครอบครัวมีความสุขสดชื่นสมหวังในทุกเรื่องนะครับในปี สองพันหกสิบห้า นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าขอให้ทุกคนใช้ฉลองปีใหม่กันอย่างระมัดระวังอย่างสมดุลดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัด Universal Prevention นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่าเราจะผ่านปีใหม่ด้วยความสุขที่สมดุลครับครับ
ค่ะ